สวัสดีค่ะอาจารย์ หนูนางสาวณัฐกานต์ อินทร์โสภา รหัสนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สองสอง วันนี้หนูจะมานำเสนอแนวทางการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนบ้านหนองระเวียงค่ะ ค่ะ จากการที่หนูได้รับมอบหมายให้สอนนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านหนองระเวียง พบว่านักเรียนขาดทักษะขบวนการการคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ และก็ขาดวินัยค่ะ หนูจึงได้แนวทางการพัฒนาผู้เรียนมาสี่ด้าน ดังนี้ค่ะ หนึ่ง พัฒนาการทางด้านร่างกาย โดยเด็กมีน้ำหนัก ส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน เคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างคล่องแคล่ว ทรงตัวได้ดี ใช้มือและตาประสานสัมพันธ์ได้ดี ดูแลรักษาสุขภาพอนามัยส่วนตน และปฏิบัติจนเป็นนิสัยค่ะ สอง พัฒนาการทางด้านอารมณ์ โดยเด็กร่าเริงแจ่มใส แสดงอารมณ์ความรู้สึกได้อย่างเหมาะสม รู้จักยับยั้งชั่งใจ อดทนในการรอคอย ยอมรับและพอใจในความสามารถ และผลงานของตนเองและผู้อื่น สาม พัฒนาการทางด้านสังคม โดยเด็กช่วยเหลือตนเองในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน มีวินัยในตนเอง ประหยัดและพอเพียง มีส่วนร่วมดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในและนอกห้องเรียน มีมารยาทตามวัฒนธรรมไทย เช่น การไหว้ การยิ้มทักทาย สี่ พัฒนาการทางด้านสติปัญญา โดยเด็กสนทนาโต้ตอบ และเล่าเรื่องให้ผู้อื่นเข้าใจ ตั้งคำถามในสิ่งที่ตนเองสนใจหรือสงสัย และพยายามค้นหาคำตอบ อ่านนิทานและเล่าเรื่องที่ตนเองอ่านได้ เหมาะสมกับวัย มีความสามารถในการคิดรวบยอด การคิดเชิงเหตุผลทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์